สวัสดีครับดีมคุรุนะครับ ขายแรก เจ เอ็กซ์ สองร้อย ซี ซี นะครับ สตาร์ทสตาร์ท ชุบหมดคันเลยครับบังลมตีงานช่างลอยนะครับ สภาพตามที่เห็นเลยนะครับ เครื่องเวฟครับ ยึดหน้าครับ ชุบบังโคลนเหล็ก บังลมเหล็กนะครับ ดูตะเข็บ ดูรอยต่อนะครับ หัวก็หัวเหล็กชุบนะครับ เครื่องเวฟ ชุดพักเท้าเวฟนะครับ สวิงอาร์มเดิมครับ โช้คหลังดีม โครงก็ชุบนะครับ ป้ายทะเบียนก็ชุบนะครับ ท่อเวฟร้อยสิบผ่านะครับ ชุดใหม่เดิมนะครับ ดิสหน้านะครับ ปั๊มของแบมโบ้นะครับ